สุขสันต์วันตรุษจีนนะพวกลื้อ ช่องเราก็ได้อยู่มานานแล้วนะเนี่ย ก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่องของลื้อมากเลยนะ สำหรับวันนี้ก็คือวันตรุษจีนนั่นเอง พวกลื้อก็สนุกกับการไปเที่ยววันตรุษจีนแล้วกันนะ เอาละไหนๆพรุ่งนี้ก็จะวันตรุษจีนแล้ว เราจะต้องเตรียมของเพราะว่าวันพรุ่งนี้จะจัดงานที่หน่วยของเรา คืองานตรุษจีนนั่นเอง ซึ่งเตยกับหวานจะต้องไปซื้อของที่ตลาดนัด ส่วนช็อตกับฉันจะไปซื้อของตกแต่งฐานทัพ ช็อตฉันมีอะไรอยากจะบอกนะคือ นี่มึงแต่งฐานทัพหรือมึงทำให้ฐานทัพมาประเทศจีนเนี่ย ไอ้ช็อตกับไอ้ยูมันแต่งฐานทัพภายในวันเดียว แต่ทำไมมันถึงสวยขนาดนี้วะเนี่ย นี่รู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่ฐานทัพเลยเหมือนมากินข้าวที่ประเทศจีนอะ เฮ้ยมีใครเอาอะไรไหมฉันจะไปซื้อชานมไข่มุกร้านข้างๆฐานทัพเราอะ เฮ้ยทุกคน มังกรตัวใหญ่ตัวนั้นฉันขอนะพอดีฉันจะเอาไปปิ้งกินนะฉันว่าจะเอาไปจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกินด้วยนะฉันว่ามันอร่อย ป้าทำไมคนมันมางานเยอะขนาดนี้วะเนี่ยกูจะตายแล้วใครก็ได้ช่วยฉันด้วย คนโคตรเยอะเลย ช่วยคอยด้วย กูกลายเป็นปลากระป๋อง ปลากระป๋องมันก็ต้องอยู่ในกระป๋องดิวะ สำหรับตรงนี้ในวันตรุษจีนฉันเป็นคนทำเองหมดเลยแหละในฐานทัพซึ่งนี่คือห้องประชุมนะจริงๆแต่ว่าฉันเปลี่ยนใหม่ให้มันเป็นสีแดงทั้งอันและก็แดงทั้งอันและก็กลายเป็นตรุษจีนว่าไปถ้าจะทำให้ฐานทัพกลับมาเหมือนเดิมมันจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนวะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าขนาดเราทำฐานทัพมันยังใช้เวลา1วันเลย เนื่องในโอกาสตรุษจีนปี 2569 ทางเราก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเรามานานมากเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ทำคลิปตรุษจีนนะฮะ ก็ขอบคุณที่ทุกคนกดติดตามผมมากๆนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วย ถ้างั้นผมไปละ